ก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม ตอนนี้ก็พบกับพรานหมีนะครับผม วันนี้พรานหมีก็ได้มานอนที่กระท่อมปลายนากับคุณไอแบ็กนะครับผม ส่วนคุณไอแบ็กก็ ลงไปก้านเขียดรอนะครับ ผมก็เพิ่งมาจากบ้านนะครับ อาบน้ำแต่งตัวเสร็จก็ มาเลยนะครับผม ก็ มาใต้ฟงใต้ไฟรอแล้วก็ก่อไฟนะครับผม อีกสักหน่อยก็จะทำกับข้าวนะครับผม ทำกับข้าวเสร็จผมก็จะลงไป ก้านเขียดนะครับผม ตอนนี้เขียดก็เริ่มจะร้องแล้วนะครับผม อยู่กระท่อมปลายนาเช่นเคยนะครับผม เป็นกระท่อมเล็กๆที่ ยังสร้างไม่เสร็จเท่าไหร่นะครับผมนี่ เหลืออยู่หลังคานะครับผมงบงบหมดก่อนนะครับ ก็เลยไม่ได้สร้างต่อนะครับผม แล้วก็ผมก็จะ มาทำ ฝาแอ้มนะครับผม ผมจะเอาใบไม้นะครับ เอาใบไม้แล้วก็มาสานสานทับทับทับกันนะครับ ไปครับผม เดี๋ยว หาอุปกรณ์แล้วก็มาทำกับข้าวกินนะครับ แล้วก็อีกสักหน่อยก็จะลงไปก้านนะครับผม ก็ รอดู ว่าจะมีเมนูอะไรกินนะครับสำหรับวันนี้ คุณได้กี่ตัวแล้วนี่
ผมเพิ่งลงไปเมื่อกี้เนี่ยเองก่อนคุณมาครับก็
โอ้ขี้กระหลึงมาก ได้กี่ตัวสามตัว
ได้ ประมาณสามสี่ตัวผม
โอ้ขี้กระหลึงมากเลย
เฮ้ยมันยังหัวค่ำอยู่ครับ
เดี๋ยวคุณมาพบกับครัวพานหมีนะนี่บอกเลย
เดี๋ยวเราทำกับข้าวก่อนเนาะ
ใช่ ผมหิวข้าวมากตอนนี้นะ
โอเคเดี๋ยวทำกับข้าวก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยไป หาเขียดต่อแล้วกันครับผม
บรรยากาศอัน ครัวหมีน้อย
ยังกับคาเฟ่ครับผมตอนนี้
<laughs> ไม่ปัญหาคือ มันไม่มีอ่ะ <laughs> มันไม่มีหลังคา มันก็เลยดูแปลก
ครับหลังคาไปเปิดประทุน
ๆ <laughs> งบ
นี่เป็นหลังคาดูดาวนะผม
<laughs> ไม่มันงบหมดผม
มาก่อน
นี่ก็ดังไฟได้ที่แล้วนะครับผม ผมก็จะ ไปทำกับข้าวต่อนะครับผมทีนี้ นี่ครับผมครัวหมีน้อย กับบรรยากาศท้องทุ่งนะครับนี่ บรรยากาศท้องทุ่งนา โอ้โห มาครับผม ครัวหมีน้อยก็ ครัวครัวครัวพานหมีนะครับ ก็วันนี้ก็จะมีอันปลาแดะนะครับผมปลาแดะกับข้าวเบือนะครับผมเป็นเครื่องปรุงที่ผมเอามาจากบ้านนะครับ นี่อันนี้ก็จะเป็นไก่นะครับผมเป็นเนื้อไก่ที่ ค่อนข้างจะแพงมากนะครับผมตัวละสองร้อยห้าสิบเป็นไก่ ไก่อันนั้นละไก่อยู่ในภูในดงนั่นแหละครับผมนี่ก็ผักหวานที่เราเก็บมาวันนี้นะครับผม
มาครับผมก็จะมา รับชมพรานหมีประกอบอาหารตอนเย็นๆนะครับผมตอนนี้แมลงเยอะมากครับ
ใช่ อันนี้คือข้าวเบือนะครับผมผมจะเทใส่ก่อนอันนี้ก็คือเป็นการ อันนี้เทใส่ก่อนนะครับ
เป็นเครื่องแกงเนาะนี่คือตำมาจากบ้านนะครับ
ใช่ตามมาจากบ้านเพราะว่าที่นี่ยังไม่มีอะไรนะครับผมยังไม่พร้อมอะไรสักอย่างเลย
นะครับระบบน้ำก็ยังไม่มีครับผมวันนี้ก็ไม่ต้องถามนะว่าผมอาบน้ำหรือเปล่านะผมไม่ได้อาบนะครับ
ใช่ อนาคตอาจจะมีนะครับผมแต่ตอนนี้ก็คือหาทุนก่อน
<laughs> อ่า
ทุนยังไม่มีเลย
โอ้แมลงเยอะมากพันนี้
ผมว่านะถ้าผมมีทุนนะผมจะมานอนอยู่นี่ทั้งทั้งวันเลยนะทั้งวันทั้งคืนเลย อ่ะเสร็จแล้ว
เดี๋ยวก่อนวันนี้พรานหมีจะทำเมนูอะไรครับ
อันแกงไก่ป่าใส่ผักหวานครับผม
อืม
ไก่ป่าตอดเดียวขาเดียวนะครับแม้ผมเกงโกดแล้วตัวนั้นก็เลยไม่ไม่ก็เลยว่าไม่เป็นไรครับผมผมกินแบบบ้านๆนะครับผมมีมีเท่าไหร่ก็กินเท่านั้นนะครับ
โอเค อ่า อ่า
ปิดฟ้าป่ะนะ
เรากินเพื่ออยู่นะครับผม
ใช่ ไป นี่บรรยากาศท้องทุ่งนาเสียงนาน้อยคอยรักนะครับผมจะเป็น เป็นกระท่อมสาวเมินของผมเอง
<laughs> ไฟผมก่อไว้รอแล้วนะครับ
โอ้ยมันที่สูงโคตรวะเนี่ยโอ้พอดี
พอดีครับผม
ทีนี้ก็
นี่
รอมันเดือดนะครับผม
อ่า
รอมันเดือดเสร็จปุ๊บค่อยไป เอาไก่มาลงพอไก่มาลงแล้วก็ปรุงปรุงเสร็จปุ๊บค่อยเอาผักหวานใส่
ครับ
แล้วทีนี้ก็รอมันสุกแล้วก็ รับประทานอาหารนะครับ
อ่าก็เดี๋ยวเรา ทำกับข้าวกินก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยไป
ใช่
ไปหาเขียดเนาะ
ใช่ครับผม
โอเคครับผม
เดี๋ยวรอมันสุกก่อน
อ่า
มาครับผมอุปกรณ์ของผมก็พร้อมแล้วนะครับผมผมก็จะเอาไปใส่หม้อนะครับทีนี้ หม้อผมก็เดือดบล็อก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 แล้วนะครับผม นี่ ก็จะเอาไก่ใส่นะครับผม อันนี้จะเป็นไก่ที่ผมพักมาจากบ้านนะครับผม อึบ พร้อมกับฟังเสียงบรรยากาศนะครับผม ฟังเสียงอันเขียดเสียงอย่างฮ้องนะครับผม นี่แล้วก็ เสร็จปุ๊บ กระเทียมปลาร้าใส่เลยนะครับผม ปลาร้า เอาไว้ทาน เสิร์ฟแกงไก่นะครับผม มันก็นี่จะประมาณนี้เดี๋ยวผมจะเสี่ยวช้อนมาคนนะครับผม พอมันสุก ได้ที่แล้วผมก็จะใส่ ผักหวานนะครับผม ไปรอมันสุกนะครับผมแล้วค่อยใส่ไอ้นี่ผักหวานนะครับ ครับผมหลังจากที่ มันเดือดนะครับผมนี่หลังจากที่หม้อมันเดือดปุ๊บ ผมก็จะใส่ผักหวานนะครับนี่ผักหวานที่หามานะครับ นี่ เนื้อไก่เนื้อเนื้อไก่เนื้ออย่างซุกแล้วผมก็จะเสิร์ฟผักหวานนะครับผม นี่แซ่บๆนะครับผมพร้อมกับฟังเสียงบรรยากาศ ท้องไร่ท้องนานะครับผม อันนี้คือผมฟังบรรยากาศจนชินแล้วนะครับผมเพราะว่าผมเป็นคน บ้านนอกนะครับผม บ้านนอกหาอยู่หากิน กับประมาณนี้แหละครับผม อยากกินผักหวานก็ขึ้นมาหาผักหวานนะครับผม นี่ อยากกินหน่อไม้ก็ลงมาหาหน่อไม้นะครับ อ่ะวันนี้ก็รอมันสุกนะครับผมก็ไม่นานครับผมประมาณ นับไปสามสิบวินะครับผักหวานเราก็จะสุกนะครับ นี่ กระพด บอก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 เลยนะครับผม อันนี้คุณจะทำเมนูอะไรให้กินครับผม
ผมจะทอดเขียดครับผม
โอ้โหอันนี้ทอด
คุณ คุณเห็นกระทะไหมฮะ
ใส่กระทะนะ
ไม่มีครับผม้
โอ อันนี้มันเป็นมุกใช่ไหมฮะ
มันเป็นทอดแห้งครับ
นี่
ผมจะย่างครับผมอันนี้เป็นเขียดที่ผมไปจับมาสดๆเมื่อกี้นี่แหละครับ
โอ้โหหากินหมานเหมือนกันนะนี่
เอาแค่นี้แหละนะครับผมพอกินครับผม จริงๆอยากได้เยอะกว่านี้อยู่แต่ว่ามันมีแค่นี้ครับผม
พร้อมกับชมวิวบรรยากาศ
อ่า
อาการเป็นยังไงครับ
หิวข้าวครับตอนนี้
อ๋อ <laughs> อาการหิวข้าวแต่ว่าแกงไก่ผมสุกเลยครับ
ใช่ อ๋อเดี๋ยวรอรอ
สงสัยไม่กินไก่
กินครับผม
โอ้
นี่เห็นไหมฮะกบมันร้องนะฮะแต่พอผมไปหาแล้วไม่มีนะครับผม
เดี๋ยวผมจะไปอยู่ครับผมเดี๋ยวรออีกสักหน่อยเดี๋ยวกินข้าวแล้วผมก็จะไปนะฮะ
มันหมา มันหมานะผมอยากกินปิ้งกบ
กับข้าวสำหรับวันนี้นะครับก็จะมีแกงไก่ แล้วก็แกงหน่อไม้ที่เหลือจากตอนเที่ยงนะครับผมไม่ได้กินหมดแล้วก็จะมี ย่างเขียด บรรยากาศก็ดีนะครับดี ค่อนข้างจะดีมากเลยนะครับผมไปกินข้าวครับผม
วันนี้นะครับ นี่ อันนี้ก็เป็นปิ้งเขียดสดๆใหม่ๆจากทุ่งนาเลยผม อันนี้ผมก็เพิ่งไปจับมาแล้วก็เอามาย่างกินนะครับผมนี่อันนี้เป็นหน่อไม้นะครับหน่อไม้ที่เรา ต้มไว้เนาะที่จะแกงครับผมนี่อันนี้ก็เป็นหน่อไม้ที่แกงเหลือจากตอนบ่ายนะครับ นี่อันนี้ก็เป็น แกงไก่ใส่ผักหวานนะผมนี่กับข้าวของเราก็เป็นกับข้าวบ้านๆนะครับวันนี้ มาครับผมตอนนี้กินข้าวด้วยกันครับ
ผมหิวแล้วนะครับตอนนี้
หิวมากเลย พานหมีลองชิมสิ
โห
อืม
อร่อยมากเลยครับฝีมือตัวเอง
มามากินกัน
ได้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  ครับผมหลังจากที่ ผมได้กินข้าวกินน้ำเสร็จเรียบร้อยนะครับผมก็จะ ออกเดินทางไปก้านเขียดนะครับผมผมก็มี ข้องนะครับผม ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะครับเพราะว่า คิดว่าคุณไอแบ็กน่าจะก้านหมดแล้วนะครับ
ยัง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 ไม่หมด
เอายังเหรอครับโอ้นึกว่าก้านหมดแล้วนะครับ ไปครับผม ก็เดินทางไปหาเขียดนะครับผม ไม่รู้ว่าจะได้กี่ตัวนะครับผมสำหรับวันนี้ แต่ว่าเขียดน้อยไม่เห็นออกนะครับวันนี้ พอดีว่าฝนตกนะครับแต่ก็ตกไม่แรงเท่าไหร่ เขียดก็เลยยังไม่ออกนะครับก็จะมีแต่แมลงนะครับผมแล้วก็ จะเป็นเสียงเขียดของอัน เขียดทรายนะครับผมเขียดทรายที่ เป็นเขียดเล็กๆนะครับผมที่คนไม่ค่อยนิยมกินกันนะครับ ไม่รู้เกิดจากสาเหตุอะไรนะครับที่คนไม่ชอบกินนะครับ ตอนนี้คือยังไม่เห็นแสงตาเขียดสักตัวเลย นะครับ โอ้ เหมือนจะเจอแล้วครับผมอยู่ไกลๆนู่นนะครับ เจอเขียดแล้วครับหนึ่งตัว แต่ว่าเขียดมันค่อนข้างจะตัวเล็กนะครับผม เขียดไม่ใหญ่ อึ๊บ นี่ครับผม ได้เขียดมาแล้วครับหนึ่งตัวก็ จะเอาใส่ข้องนะครับผม ปั๊บ ไปลงไปนี่แหละแล้วก็ หาต่ออีกครับผม วันนี้ก็จะหาให้มันได้สัก ยี่สิบตัวนะครับแต่ว่าเดินไปเดินมาก็เจอเขียดน้อยนะครับผมนี่ก็จะก้านเขียดน้อยไปด้วยนะครับผม แล้วก็ใส่ข้อง อันนี้เห็นอีกตัวแล้วครับผมยึบ อันนี้เขียดน้อยอันนี้เอาไปแกงใส่ผักอีเลิศนะครับผม ใส่ผักอีเลิศผักนางเลิศแซ่บนะครับผม แต่ว่าภาษากลางก็น่าจะเรียกว่าใบชะพูนะครับผม หรือถ้าผมเรียกผิดก็ขออภัยนะครับผม ผมก็สิหายางเลาะๆเละๆแถวนี้แล้วครับผม อันนี้ก็จะเป็นเถียงเก่าผมนะครับผมนี่อันนี้จะเป็นเถียงเก่าเลย เก่าแบบเก่ามากๆตั้งแต่สมัยผมยังยังเล็กนะผมตั้งแต่สมัยผม ยังน้อยๆปหนึ่งปสองนะครับผมผมก็ยังได้มานอนอยู่นะครับผมแต่ตอนนี้ผมก็ยี่สิบกว่าแล้วนะครับก็ผ่านมา หลายสิบปีมากนะครับผม ก็เกือบก็โอ้ย น่าจะสามสิบปีได้แล้วมั้งนะครับ ผมก็จนใหญ่แล้วนะครับผมเถงก็จนมางนะครับอันนี้ต้นมะม่วงนี้แห้งเต็กนะครับผมนี่ สลักสือเป็นพร้อม ต้นมะม่วงนี้ก็ว่าตั้งแต่ผมยังไม่ได้เกิดนะครับผม ไปหาเขียดกันต่อครับผม ไม่รู้ว่าจะได้ เยอะ หรือน้อยนะครับผม ก็ตามนี้แล้วครับผม เหมือนแมงจีนายนะครับผมนี่ อึด จีนายจริงๆด้วยครับผมนี่ โอ้ ผมกะซีเสิร์ฟป่นกันนะครับผมแล้วค่อยไปแยกใส่ขวดเพราะว่าผมเอามาแต่ข้องนะครับผมอันอื่นผมไม่ได้เอามาเลย ก็จะแยกปนกันจะแล้วก็จะอัน จะเอาไปแยกอีกทีนะครับผม หลังจากที่ไปถึงเถียงนาน้อยผมนะครับ โอ้จีนายนี่ก็เจออีกแล้วนะครับผม กึบ จีนายดำโอ้โห ก็หมานอยู่นะครับผม นี่ได้แล้ว นะครับผม อันนี้ก็มาเจอจีนายอีกตัวแล้วนะครับผม น่าจะเป็นลูกมันนะครับ เพราะว่า ปีกมันยัง ไม่เต็มก้นนะครับผมถ้าปีกเต็มก้นก็คือจะตัวใหญ่ นี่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 อีกตัวนะครับผมอันนี้จะเป็นจีนายดำอันนี้อึ๊บโอ้นี่ครับผม ทอดกินแซ่บแซ่บนะครับอันนี้นะ ผมละมากเอาไปทอดนะครับผมทอดกินกินก็ตำมะฮุ่งนะครับกินแล้วดอกกระแซบ เสือเครื่องปอกเครื่องปรุงนะครับผมโอ้ย วอลแล้วก็น้ำลายหยาดภาพภาพนะครับผม ถ้าหาได้หลายๆนี่โคแซบนะครับผม นี่ นี่ก็มาเจออีกตัวแล้วนะครับผมเอ้ยอืมจะไปไหนอืม ไปลงห้อง แล้วก็จะไปหาอีกนะผม อันนี้คือ เดินตามเสียงที่มันร้องนะครับผม เพราะว่ามันหมดช่วงที่ หาแล้วนะครับผมก็ต้องยั้งหาตามเสียงหองมานะครับ อันนี้ผมเจอแล้วนะครับแต่ว่าอีกตัวหนึ่งลงรู แต่ผมก็จะเอาตัวนี้ก่อนนะครับนี่ อีกตัวหนึ่งมันลงรูตรงนี้แล้วนะครับนี่ก็เลยเอาไม่ได้นะครับผม ก็ต้องปล่อยมันไป ไปเอาตัวที่ มันร้อง นะครับ ไม่ได้ก้านเฉพาะเขียดนะครับผมจีนาย ก็เอานะครับผมอะไรที่กินได้นี่ผมเอาหมดทุกอย่างนะครับผม แล้วค่อยไปแยกอีกทีนะครับว่า อันไหนจะไว้ตรงไหนนะครับผม จีนายกับผมก็จะใส่ขวดไว้นะครับผมเขียดผมก็จะใส่ข้องนะครับผม เฮ้ยเหมือนจะเจออีกตัวนะครับผม นี่ นี่เจออีกแล้วครับผมอืมไปเข้าคล้อง มันหมานครับวันนี้ เป็น วิถีชีวิตการหาอยู่หากินของวัยรุ่น นะครับผมวัยรุ่นที่ <laughs> วัยรุ่นผมนี่แหละเนาะครับแต่ว่า ลุ้น ลุ้นเอ่อเขาเรียกไงดี รุ่นหลังของผมก็คือเขาจะไม่หาแล้วนะครับผมเขาก็ไปทำงานกรุงเทพกรุงไทยแล้วนะครับผม ส่วนผมก็ยังอยู่บ้านอยู่นะครับผม แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมผมก็หาอยู่หากินแบบนี้นะครับผม ก็มีความสุขดีนะครับผม ไม่ต้องไปแข่งกับใครนะครับ ก็ใช้ชีวิตพอเพียง แล้วก็รับจ้างทั่วไปนะครับผมถึงจะ ได้ค่าแรงน้อยบางวันก็ไม่ได้แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมก็ยังอยู่ดูแลพ่อแม่นะครับผม นะ ฮะ จ้าจ้า ปาดครับผมเขียดน้อยตัวจนโจรเลยอันนี้ ห่าน ภาษาเอ็ดอัน หน้าตาลิบปลอลิบปลออยู่นะครับผมก็เลย จัดการเลยนะครับ จัดการมาเซอร์คอง โอ้ ตอนนี้ก็ค่อนข้างจะ ได้เยอะพอสมควรแล้วนะครับผมกับประมาณถ้าซื้อกับประมาณชาวบาทนะครับผม ผมมอเบิ่งนะเพราะว่าผมส่องดูจากข้างในนะครับ แล้วตอนนี้ผมก็หาเลาะขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผมจนถึงกระท่อมนู่นนะครับผม ก็จนถึงกระท่อมผมแล้วก็ ผมก็จะกางเปลนะครับผมกางเปลแล้วก็จะพักผ่อนนะครับผมสำหรับวันนี้ นะครับ ครับผมหลังจากนี้ผมก็จะ นอนพักผ่อนนะครับผมพรุ่งนี้เช้าก็จะมาชม วิวบรรยากาศนะครับผมบรรยากาศในช่วงเช้าว่าจะเป็นยังไงนะผมก็เป็นคืนแรกนะผมที่ผมได้มาใน มานอนในกระท่อม ปลายนาของผมหลังนี้นะครับตั้งแต่สร้างมาก็ยังไม่ได้มานอนนะครับตั้งแต่คุณรันนี่มาผมก็ไม่ได้มานอน วันนี้เป็นคืนแรกครับผมที่จะมานอนชมบรรยากาศผมก็ รอชมพรุ่งนี้เช้านะครับผมสำหรับเอ่อ วันนี้ก็ราตรีสวัสดิ์นะครับผม สวัสดีตอนเช้าครับผม บรรยากาศตอนเช้านี่ก็ค่อนข้างจะดีมากๆนะครับ เสียงผมก็จะเปลี่ยนนิดนึงครับเพราะว่า มันเป็นช่วงเช้านะครับนี่ก็จะเป็นบรรยากาศในช่วงเช้าๆนะครับผม ก็จะมีหมอกนะครับผมหมอกก็ลงไป ทั่วแล้วนะครับผม ก็หมอกก็ไหลผ่านทิวเขานะครับ ถ้าเป็นช่วงที่ข้าวเขียวขจีนี่ก็จะยิ่งสวยมากๆเลยนะครับผม ส่วนคุณแอร์แบ็กก็กำลังจะเตรียมตัวขึ้นขึ้นเขา นะครับ บรรยากาศของกระท่อมปลายนาของผมก็จะมีประมาณนี้นะครับผม ก็ไม่มีอะไรมากครับผมตื่นเช้ามาก็ มาชมบรรยากาศแล้วก็ชมหมอกในตอนเช้าๆนะครับ ไม่มีกาแฟให้ดริปนะครับผม เพราะว่า ไม่มีนะครับ ส่วนมากจะคุณละนี่มาคุณละนี่ก็จะถือมาด้วยนะครับผม ส่วนผมก็ไม่มีกาแฟดริปนะครับเพราะไม่มีเครื่องอุปกรณ์ใดๆเลยนะครับผม ส่วนมากก็จะกินอ่า กาแฟซองนะครับผม ไปครับผม ก็ ขออนุญาตปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณที่ติดตามการรับชมนะครับผม ไว้เจอกัน อี พี หน้านะครับผม สำหรับ อี พี นี้ก็สวัสดีครับ